ก็ใช้เวลาไม่นาน
จะบอกไปเสียเลย
ของเล่นเนี่ยดูดิ1,500เอง
โคก้ามันมีหลายลายพี่โตมันลายแม่งสีแม่งเยอะมากเลยแล้วมันไม่เหมือนกันด้วย
การมีส่วนร่วมนะฮะของ Google ที่มีต่อประเทศไทยตลอด 12 ปีที่ผ่านมานะครับ แล้วก็รับชมกับคลิปวิดีโอตัวนี้ถ้าพร้อมแล้ว เชิญชมนี่คือ Leave No Thai Behind ครับ
เล่าถึงความมุ่งมั่นต่างๆ ที่เราพยายามทำให้กับประเทศไทย โดย Leave No Thai Behind ยังคงเป็นแนวคิดหลักของเราไม่เคยเปลี่ยน เรายังเดินหน้าช่วยให้คนไทยได้รับโอกาส
ปลาทองแปลเป็นภาษาอังกฤษ
Goldfish.
ช่วยผมกลับบ้านที
ว่าสวยๆแม่งใหญ่
เราต้องการให้ลูกค้าหาเราเจอ เราจึงตัดสินใจใช้ออนไลน์ช่วยครับ
แต่ AI สามารถจะอ่านภาพได้ไม่จำกัดทำให้ค้นพบคนไข้เป็นเบาหวานที่ต้องส่งต่อจากสูแพทย์ได้ดีขึ้น
กราบเรียนนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน รวมถึงพันธมิตร และสื่อมวลชนที่มาร่วมงานในวันนี้ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งาน Digital สามารถไทยแลนด์ค่ะ ในโอกาสนี้ดิฉันขอขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีเป็นอย่างยิ่งที่ให้เกียรติมาเป็นประธานและกล่าว speech พิเศษในวันนี้ค่ะ อย่างที่ทุกท่านได้ชมวิดีโอกันไปเมื่อกี้ Google ประเทศไทยได้ดำเนินงานมาแล้วกว่า 10 ปี และตั้งแต่วันแรกจนถึงปัจจุบัน ความมุ่งมั่นของเราในการส่งเสริมให้ประเทศไทยปรับเปลี่ยนสู่ระบบดิจิทัล ก็ยังจริงจังหนักแน่นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในทุกวันค่ะ ตลอดหลายปีที่ผ่านมา เราให้ความสำคัญกับโครงการ และมอบการสนับสนุนต่างๆ ให้แก่ธุรกิจ SME ผู้ที่สนใจพัฒนาทักษะด้านดิจิทัล
Thank you, Khun Jackie. Honorable Prime Minister, friends from the industry, ladies and gentlemen. It's a pleasure to be here this afternoon, and thank you for joining us today and taking the precious time. As highlighted by Jackie, Google products and programs have been contributing to local job creation in this country and uplifting the productivity across organizations.
กราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมประกาศและฉลองอีกก้าวสำคัญ ในการนำเทคโนโลยีมาสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับประเทศในช่วงเวลานี้สำหรับงานในวันนี้นะคะ เราจัดขึ้นเพื่อประกาศย้ำพันธกิจของเรา ในการนำประเทศไทยเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ระบบดิจิทัล แต่ความท้าทายที่เราเจอตอนนี้กำลังเปลี่ยนแปลงไป จากความต้องการแรงงานในเชิงปริมาณ มาเป็นการเพิ่มคุณภาพของทักษะแรงงานเหล่านี้แทน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสายอาชีพที่เน้นความเชี่ยวชาญเป็นพิเศษ เช่น วิศวกรรม Data Science Digital Marketing และ
ลำดับถัดไปเรามาฟังจากฝั่งรัฐบาลกันบ้างนะครับ จะเป็นการกล่าวรายงานจากท่านประเสริฐจันทรรวงทองครับ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
กระทรวงดิจิทัลในฐานะตัวแทนของรัฐบาล เล็งเห็นเทคโนโลยีและความสามารถของ Google ที่สามารถช่วยยกระดับเศรษฐกิจดิจิทัลของประเทศไทย ซึ่งจะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน และสอดคล้องกับนโยบายหลักของรัฐบาล ภายใต้กรอบความร่วมมือทั้ง 4 ด้านได้แก่ ความร่วมมือในการพัฒนาระบบคลาวด์ภาครัฐด้วยเทคโนโลยีของ Google Cloud การวางรากฐานนโยบายการใช้คลาวด์เป็นระบบหลัก หรือ Go Cloud First Policy การเพิ่มทักษะด้านดิจิทัล และการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานของ Google ในประเทศไทย
ครับสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านผู้บริหารและผู้แทนส่วนราชการผู้นำภาคธุรกิจ และพี่น้องสื่อมวลชนทุกคน ก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณผู้บริหาร Google คุณคารันบัชวาล VP Google Cloud APEC คุณแจ็คกี้ Country Manager Google ประเทศไทย และอีกภาคส่วนที่สำคัญต้องขอขอบคุณภาคธุรกิจ ภาคประชาชนคนไทย และหลาย ๆ ท่านที่มาร่วมงานในวันนี้ พวกท่านเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เรามีความร่วมมือระหว่าง Google และรัฐบาลไทยในวันนี้ การนำเทคโนโลยี Google มาใช้ในการทำงานและชีวิตประจำวัน การพัฒนาขีดความสามารถและการใช้งานจำนวนมากในภาคประชาชนและธุรกิจ ล้วนเป็นจุดเริ่มต้นเป็นสารตั้งต้นของงานในวันนี้ วันนี้เป็นครั้งที่สองที่ผมมาพูดในงานของ Google ประเทศไทย ครั้งแรกยังจำได้ดีอยู่เมื่อตอนอยู่ภาคเอกชน เมื่อตอนเดือนมิถุนาปีที่แล้ว ประสบการณ์ของผมกับ Google ทำให้ทราบว่านอกจากเป็นผู้นำทางด้านดิจิทัลแล้ว Google ยังใส่ใจในความแตกต่างความหลากหลายของผู้คนในสังคม หน่วยงานในภาครัฐและภาคธุรกิจทั้งขนาดใหญ่ขนาดกลางและขนาดเล็ก วันนี้ผมได้เห็นภาพชัดเจนเลยว่าผลิตภัณฑ์ โครงการและการลงทุนต่างๆของ Google โดยเฉพาะยิ่งด้าน AI และ Cloud นั้น จะตอบโจทย์พันธกิจ Leave No Thai Behind ของ Google ช่วยประเทศไทยและช่วยพัฒนาคนไทยและธุรกิจไทยได้อย่างแน่นอนครับ วันนี้สวมหมวกใหม่ในฐานะรัฐบาล เราให้ความสำคัญในการทำงานเชิงรุกที่สร้างความอยู่ดีกินดีให้กับพี่น้องประชาชนคนไทย ซึ่งที่ผ่านมาก็พยายามดำเนินนโยบายอย่างเร่งด่วนมาโดยตลอด ในขณะเดียวกัน ผมขอย้ำเสมอว่าประเทศไทยอยู่ท่ามกลางความท้าทายของสภาพเศรษฐกิจโลกที่ผันผวน และผมได้ออกไปเชิญนักธุรกิจทั่วโลกในช่วง 3 เดือนที่ผ่านมาซึ่งเป็นที่ประจักษ์ดีอยู่ตามข่าวนั้นว่าเพื่อประกาศให้โลกรู้ว่าประเทศไทยเปิดแล้วสำหรับการทำธุรกิจครับ และเราจะทำให้ประเทศไทยกลับมาเป็นจุดมุ่งหมายของการลงทุนของนักลงทุนชั้นนำอีกด้วย ยกระดับเศรษฐกิจไทยให้ไปสู่ยุคเศรษฐกิจดิจิตอลนำ AI และ Cloud เข้ามาพัฒนาการให้บริการพี่น้องประชาชนนำไปสู่การสร้างเศรษฐกิจมูลค่าสูงด้วย กลยุทธ์การดำเนินการที่กล่าวไปแล้ว เราได้ดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรมในหลาย ๆ มิติ ซึ่งต้องเล่าให้ฟังถึงการไปประชุมสมัชชาใหญ่สหประชาชาติ UNGA ที่นิวยอร์กเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา ผมได้พบปะกับคุณรูสโพรัตประธานและประธานเจ้าที่บริหารการลงทุน ประธานเจ้าที่บริหารการเงินของ Alphabet และ Google โดยได้หารือว่า Google และรัฐบาลจะร่วมกันทำงานอย่างไร เพื่อยกระดับเศรษฐกิจดิจิตอลของประเทศไทยโดยรวม นับแต่นั้นเป็นต้นมาคณะทำงานของทั้งสองฝ่าย ก็ต้องขอขอบคุณทาง Google ประเทศไทย แล้วก็ทีมงานของผมเองที่ได้ทำงานกันอย่างหนักนะครับทำงานในเชิงรุกร่วมกันอย่างเข้มแข็ง จนนำไปบรรลุถึง MOU ของความร่วมมืออย่างเป็นทางการระหว่างประเทศไทยกับ Google ที่การประชุมเอเปกเมื่อกลางเดือนที่ผ่านมา ความร่วมมือทั้งสองฝ่ายได้ประกาศร่วมกันในการประชุมเอเปกที่ซานฟรานซิสโกได้ควบคุมทั้งหมด 4 เรื่องด้วยกันนะครับ ได้แก่การต่อยอดการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานเศรษฐกิจดิจิตอล เช่นการลงทุนขยาย Data Center ในประเทศไทย การส่งเสริมการใช้คลาวด์และ AI อย่างมีความรับผิดชอบ และปลอดภัยเพื่อยกระดับการให้บริการของภาครัฐ การวางหลักการเกี่ยวกับการนโยบายการใช้ระบบคลาวด์เป็นหลัก หรือ Cloud First Policies และการทำให้คนไทยสามารถเข้าถึงทักษะด้านดิจิตอลได้มากยิ่งขึ้น วันนี้ผมขอเล่าให้ฟังถึงความคืบหน้าจากวันที่เราประกาศความร่วมมือว่าได้มีอะไรเกิดขึ้นไปแล้วบ้างนะครับ เรื่องแรก Cloud First Policy รัฐบาลได้ประกาศนโยบายการใช้ระบบคลาวด์เป็นหลัก Go Cloud First ซึ่งจะเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้เศรษฐกิจไทยเติบโตได้อย่างแข็งแรงในยุคเศรษฐกิจ AI รัฐบาลได้จัดทำนโยบายและแผนเพื่อเป็นกรอบการขยายงานใช้งานคลาวด์และเป็นโครงสร้างพื้นฐานด้านเทคโนโลยีทั้งภาครัฐและภาคเอกชน โดยเน้นการใช้งาน Public Cloud และ Private Cloud ที่มีมาตรฐานในการดูแลข้อมูลของภาครัฐ กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมจะเป็นผู้เร่งขับเคลื่อนนโยบาย Go Cloud First ที่เน้นการบูรณาการด้านเทคโนโลยีคลาวด์กับการดำเนินงานของภาครัฐ ซึ่งทำให้เกิดผลในเชิงปฏิบัติโดยเร็ว โดยอยู่ในการพิจารณาของคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติต่อไป ทั้งหมดนี้นอกจากจะเร่งให้เกิดการยกระดับการให้บริการในภาครัฐแล้ว ยังจะยกระดับขีดความสามารถของประเทศไทย ซึ่งเป็นหนึ่งในจุดหมายการลงทุนระบบคลาวด์ของบริษัทเทคโนโลยีชั้นนำจากทั่วโลกอีกด้วย เรื่องที่ 2 Cyber Security เรากำลังวางแนวทางจัดแผนการทำ Cyber Security ในหน่วยงานรัฐและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ให้มีมาตรฐานลดความซ้ำซ้อน เพิ่มการป้องกันการคุกคามภัยทางไซเบอร์อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ซึ่งเมื่อ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาทางคณะกรรมการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติก็ได้มีการ kick off การทำงานไปแล้ว ต้นปีหน้าเราจะได้เห็นแผนการทำงานที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับ เรื่องที่ 3 Upskill Reskill ผมยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้เห็นความร่วมมือระหว่าง Google กับกระทรวงและหน่วยงานราชการที่คุณแคเรนกล่าวไปเมื่อสักครู่ ซึ่งจะพัฒนาขีดความสามารถของบุคลากรและหน่วยงานภาครัฐทั้งหมดทำให้การบริการพี่น้องประชาชนได้ดียิ่งขึ้นด้วย เริ่มโครงการนำร่องใช้ในงาน Generative AI ในภาครัฐ ความร่วมมือดังกล่าวที่ผมกล่าวไปนั้น ต้องขอขอบคุณกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม และสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ BOI ที่เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงใหญ่ ในการส่งเสริมและผลักดันความร่วมมือกับ Google และบริษัทเทคโนโลยีชั้นนำอื่นๆของโลก ทั้งในเรื่อง AI Cloud และความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ การดำเนินการเชิงรุกของรัฐบาลในการยกระดับเศรษฐกิจไทยไปสู่เศรษฐกิจดิจิทัลยุคใหม่ ที่นำโดย AI และ Cloud จะเป็นการเร่งด่วนและต่อเนื่องต่อไป และดีใจที่วันนี้เรามีการร่วมมือกับทาง Google เพื่อช่วยกันสร้างสภาพแวดล้อมทางนโยบาย กฎระเบียบที่เอื้อต่อการพัฒนา AI และ Cloud และแน่นอนครับทั้งรัฐบาลและ Google จะทำงานกันต่อไปโดยไม่ทิ้งคนไทยคนไหนไว้ข้างหลังขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับขอเสียงปรบมือดังๆนะครับให้กับท่านนายกรัฐมนตรีครับท่านเศรษฐา ทวีสินนะครับลำดับถัดไปครับ เรียนเชิญคุณนฤทธิ์ เทิดเสถียรศักดิ์นะครับท่านเลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนก้าวต่อไปที่สำคัญมากจากความร่วมมือยุทธศาสตร์กับรัฐบาลไทยครับ ใช้เวลาสักครู่นะครับเพื่อภาพที่สมบูรณ์ที่สุดเลยนะครับ
ของเราก็ยังผลิตบุคลากรเข้ามาไม่พอนะครับเพราะว่าก็หลายคนก็ ใช้คำว่าถูกที่เข้าไปเรียนในโรงเรียนแล้วเพราะฉะนั้นเรื่อง on the job training เนี่ยผมเชื่อว่าเรื่องเหล่านี้เราให้ความสำคัญ financial มันไม่ใช่ เลยไปฟังด้วยแล้วกัน
มาเทียบกับรายวิชาได้ วิชา ในสาขาเทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ยมันจะสอดคล้องกับนโยบายเรื่อง skill
ดีครับวันนี้ถือว่าลง ก็ถือลงที่ถ้าเกิดเราจะ ระหว่างที่รัฐบาลกำลังแก้ไขหลักสูตรการศึกษาเราได้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ ต้องใช้เวลา การที่เรา partner กับ Google ซึ่งผมดีใจครับเพราะ Google เนี่ย ท่านเป็นบริษัทที่ให้ความสำคัญเรื่องนี้สูงสุดเรื่องหนึ่งนะครับซึ่งผมจะเล่าวันนี้มาเจอด้วยกัน นะครับบุคลากรของเราก็ได้เรียนรู้ไปด้วยกันครับเห็นจากรอยยิ้มเห็นจากรอย รู้แล้ว ว่ามีความสุขที่ใช่ไหมครับถึงแม้ว่าเมียไม่ใช่สามัญแต่ว่าก็ไม่ได้ตัวภาษาไทยที่ทำงานแต่ก็สามารถเป็นพื้นฐานที่ดีในการที่จะมีบริษัท Google เข้ามาช่วยเหลือเราเนี่ยมันก็สามารถ ไปด้วยกันได้แล้วก็สามารถ reskill upskill ไปได้ นะครับตรงนี้น่าชื่นชมนะครับแล้วก็ช่วยฝากบอกเพื่อนด้วย แล้วก็บอกแจ็คกี้ด้วยว่าต้องทำให้เยอะขึ้น ที่กระบี่ต้องที่หนองบัวลำภูเนี่ยที่เกาหลีสุดด้วยนะครับ
มาคอสนะฮะเป็นคนที่ดูแลระบบทรานสิตตัวนี้อยู่นะครับในอดีตนะฮะเขาก็ต้องใช้เวลาเยอะในการที่จะแก้ปัญหานะฮะสิ่งที่มันจะเปลี่ยนไปก็คือนะฮะ
นี่สี่เท่าของประเทศไทยนะ เราประมาณล้านคนก็4 ล้านคน